สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมัดหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะมื้อนี้ก็ได้ ก็มัดหมี่ไปนำก็เบิ่งข่าวไปนำเบิ่งข่าวซุมื้อ เบิ่งข่าวลุงพลกับป้าแต๋น เห็นคนไปให้กำลังใจป้าแต๋นกับลุงพลอยู่บ้าน ยายรัตก็คิดว่าอยากไปเบิ่งนำหมู่อยู่ บอกลูกพาไปลูกว่าสิพาไปหลายเที่ยแล้วคาแต่ฝนตก ไปก็บ่ได้บัดนี้ตอนนี้ก็เลยบ่ว่าง ยายรัตก็อยากไปเบิ่งให้กำลังใจอยู่บ้านคือหมู่อยู่หั้นไปบ่ได้ก็เลยสิเบิ่งให้กำลังใจอยู่บ้านก็ได้คือเก่าแหล้วเนาะค่ะเนาะ สู้ๆเด้อป้าแต๋นลุงพลเอ้ยสิยายรัตมัดหมี่ก็ ให้กำลังใจอยู่บ้านดีล่ะ สู้ๆเด้อยายรัตก็สิมัดหมี่ ไปนำก็สิ เบิ่งข่าวไปนำคือเก่านั่นล่ะ บัดนี้ผู้ใดสนใจอยากได้หมี่ก็สั่งได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ยายรัตก็จัดให้ได้อยากได้สีใดลายใดก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อมัดหมี่ยายรัตเฮ็ดให้ได้ทุกลาย อยากให้อยากสิมาเอาอยู่บ้านก็ได้อยากส่งให้ไปทางไปรษณีย์ก็ได้ ยายรัตเฮ็ดให้ได้หมดทุกอย่าง ผู้ใดสนใจอยากสั่งหมี่ลายใด สีใดก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อโทรมาหายายรัตมัดหมี่ได้เด้อค่ะ 0655701227หรือว่าสิโทรมาทางเฟซบุ๊กก็ได้เด้อค่ะนีรัตโสภาอุทกค่ะ ยายรัตยินดีต้อนรับหมดทุกคนล่ะค่ะ ยายรัตจัดให้ได้หมดล่ะสิสั่งไปตำหรือสิว่าสิเอาไปขายต่อก็ได้ ราคาเป็นกันเองเด้อค่ะเด้อคันเอาหลายแฮ่งลดให้พิเศษ เดี๋ยวยายรัตมื้อรุ่นยายรัตก็สิถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ